สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตตาดี แอบเอาสิ่งนี้ไปด้วย โซเชียลตาดี เห็นกระเป๋าทำไมตุงๆ หลังจากที่ไฮโซปอและโรเบิร์ตผู้ต้องหาคดีแตงโม นางเอกสาวที่ตกเรือได้ซุ่มเงียบปลงผมบวชพราหมณ์เมื่อช่วงเช้า 16 มีนาคม ณ ธรรมสถาน วิโมกศิวาลัย สถานที่ปฏิบัติธรรม ในอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ในวันเดียวกันหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ และหลวงพี่แซมผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้มาพูดคุยในรายการโหนกระแสถึงสาเหตุที่ยอมให้บวชไฮโซปอและโรเบิร์ตท่ามกลางกระแสดราม่าโจมตี ช่วงหนึ่งมีการพูดว่าวัตถุประสงค์จริงๆ คือเรียกมาให้สงบ แล้วจะเอาความจริงจากใครสักคน แตงโมก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ก็อยากให้ความจริงกระจ่าง แต่ความจริงกระจ่างได้ต้องใช้หลักสอบสวน คือต้องทำให้เขาเป็นพวกเดียวกับเราก่อน ให้รู้สึกสบายใจก่อน อย่างพี่หนุ่มไม่รู้จักคนคนหนึ่งเลย จะไปถามเขาว่าเคยโกงเงินบริษัทไหม เขาไม่มีทางบอกแน่นอน ต้องเกิดความไว้ใจ สบายใจก่อน ถึงจะพูด ล่าสุดมีคลิปของไฮโซปอและโรเบิร์ตเผยแพร่ออกมา ชาวเน็ตตาดีเห็นว่าในกระเป๋าเสื้อของโรเบิร์ตเหมือนมีสิ่งของลักษณะคล้ายกับโทรศัพท์มือถือทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะขัดกับสิ่งที่พระเคยพูดไว้ในรายการว่าได้ยึดโทรศัพท์ของทั้งคู่ไว้แล้ว งานนี้จะจริงเท็จอย่างไรคงต้องรอหลวงพี่อุเทนออกมาให้ข้อมูลอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ